สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับผม และเพื่อนๆ เมื่อประมาณ ห้า ปีที่แล้ว เป็นเรื่องที่ทำให้พวกเราไม่กล้าขึ้นรถไฟเดินทางตอนกลางคืนอีกเลย ตอนนั้นพวกเราสี่คนมีแผนจะแบกเป้ไปเที่ยวเชียงใหม่กันครับ พวกเรามีกันสี่คนคือผม นนท์ แก๊ป และจอย ซึ่งจอยเป็นผู้หญิงคนเดียวในกลุ่ม พวกเราอยากประหยัดค่าใช้จ่ายก็เลยเลือกเดินทางด้วยรถไฟชั้นสามแบบต่อยืน ซึ่งต้องใช้เวลากว่า สิบสอง ชั่วโมงกว่าจะถึงที่หมาย พวกเราขึ้นรถไฟกันที่สถานีหัวลำโพงตอนห้าทุ่มกว่าๆ บรรยากาศบนขบวนรถไฟดูวุ่นวาย มีผู้คนมากมายหลายรูปแบบ เดินทางไปมา ทั้งนักศึกษาที่กลับบ้านต่างจังหวัด พ่อค้าแม่ขายที่กำลังจะไปตั้งแผงในเมืองใหญ่ และนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มาแบกเป้กันในตอนแรก พวกเราหาที่นั่งไม่ได้เลยครับ เพราะผู้คนเยอะมากจริงๆ พวกเราเดินไปตลอดแนวทาง เดินของตู้โดยสารแต่ละตู้ แต่ก็ไม่พบที่นั่งว่างเลย ทุกที่นั่งมีคนจับจองเต็มหมดแล้ว พวกเราเดินไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมาถึงตู้สุดท้าย ซึ่งเป็นตู้ที่ดูเก่าแก่ และโทรมที่สุด ผนังรถไฟมีรอยขีดข่วน และคราบสกปรกหน้าต่างบางบานก็มีร้าว และมีหยากไย่เกาะอยู่ตามมุม ผู้คนในตู้ก็มีน้อยมาก อาจจะเป็นเพราะมันอยู่ไกลจากตู้โดยสารอื่นๆ และบรรยากาศก็ไม่ค่อยน่าอภิรมย์เท่าไหร่นัก แต่พวกเราก็ดีใจมาก ที่ยังพอมีที่ว่างให้ได้นั่ง และเอาสัมภาระวางลงไปได้ ทว่าทันทีที่ก้าวเข้าไปในตู้โดยสารนั้น พวกเราก็รู้สึกได้ถึงความเย็นยะเยือกที่ผิดปกติ ทั้งๆที่เป็นช่วงฤดูร้อนของประเทศไทย ผมรู้สึกเหมือนมีลมเย็นๆ พัดผ่านต้นคอ ทั้งๆที่หน้าต่างรถไฟก็ปิดสนิท พวกเราพยายามนั่งคุยกันอย่างสนุกสนาน ตามประสาเพื่อนฝูง เพื่อจะพยายามลืมความรู้สึกแปลกๆนั้น แต่ก็ทำไม่ได้นานนัก นนท์ก็ทักขึ้นมาว่า นี่พวกแกไม่รู้สึกหรอ ว่าตู้รถไฟตู้นี้มันดูวังเวงแปลกๆพวกเราพยักหน้าพร้อมกัน โดยไม่ได้นัดหมาย พอทุกคนเงียบเสียงลง ความวังเวงก็ยิ่งเด่นชัดขึ้นกว่าเดิม พวกเราได้ยินเสียงกุบกลับมาจากด้านล่างที่นั่ง คล้ายกับเสียงคนกำลังเคี้ยวอะไรบางอย่างอยู่ พวกเราสี่คนมองหน้ากันด้วยความสงสัย แก๊ปตัดสินใจก้มลงไปดู แต่ก็ไม่พบอะไรเลย นอกจากนั้นยังมีกลิ่นเหม็น อับคล้ายกลิ่นศพโชยเข้ามาเบาๆ ทำให้พวกเราต้องใช้มือปิดจมูก ผมพยายามบอกทุกคนว่า ให้ใจเย็นๆ อาจจะเป็นกลิ่นจากห้องน้ำ หรือกลิ่นจากสิ่งของเก่าๆ ในตู้นี้ แต่ทุกคน ก็ดูไม่ค่อยสบายใจนัก เพื่อเป็นการแก้บรรยากาศที่น่าอึดอัด ผมจึงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูหนังแก้เบื่อ แต่จู่ๆ ก็รู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมองผมอยู่จากฝั่งตรงข้าม ผมเงยหน้าขึ้นไปมอง แล้วสิ่งที่เห็นก็ทำให้ผมขนลุกไปทั้งตัว ผมเห็นเงาผู้หญิงคนหนึ่ง นั่งอยู่ที่นั่งฝั่งตรงข้าม เงาของเธอซ้อนทับกับเงาของจอยที่นั่งอยู่ข้างๆ ใบหน้าของเธอ ดูซีดเซียว และดวงตาของเธอดำสนิท ผมพยายามบอกตัวเองว่า คงเป็นแค่ภาพหลอนหรือความเหนื่อยล้า แต่เมื่อผมก้มลงไปมองดูอีกครั้ง เงาผู้หญิงคนนั้น ก็ยังคงอยู่ และเธอกำลังยิ้มให้ผมด้วย รอยยิ้มที่น่ากลัวที่สุด เท่าที่ผมเคยเห็นมาในชีวิต ผมหันไปสะกิดนน เพื่อชี้ให้ดูเงาปริศนานั้น แต่เขากลับไม่เห็น เขาคิดว่า ผมคงจะเพี้ยนไปแล้ว ในขณะที่ผมกำลังสับสนอยู่นั้น จอยที่นั่งอยู่ข้างๆ ก็ร้องเสียงหลงขึ้นมา เธอบอกว่า เธอได้ยินเสียงคนกระซิบอยู่ข้างหูว่า เธอจะไปไหน เธอหันไปมองรอบๆ ก็ไม่เห็นใครเลย แต่กลิ่นเหม็นอับก็รุนแรงขึ้นกว่าเดิม ผมรู้สึกถึงบางอย่างที่ไม่ชอบมาพากลอย่างยิ่ง เราสี่คนเริ่มหันมานั่งชิดกันมากขึ้น เพื่อสร้างความอุ่นใจ ทันใดนั้น เสียงกรุบกรับที่เคยได้ยินเบาๆ ก็ดังขึ้นอย่างชัดเจน เหมือนมันกำลังอยู่ใต้ที่นั่งของพวกเราจริงๆ ผมได้ยินเสียงกระดูกกำลังถูกบดเคี้ยวอย่างช้าๆ ดังขึ้นมาจากใต้ที่นั่ง ผมพยายามจะขยับขาหนี แต่ก็ขยับไม่ได้ เหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังจับขาผมไว้ ความเย็นเยือก เริ่มแผ่ซ่านเข้ามาในตัวผมมากขึ้นเรื่อยๆ ผมพยายามส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือ แต่ก็ไม่มีเสียงใดๆ เล็ดลอดออกมาจากลำคอ จากนั้น ผมก็เห็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อเกิดขึ้น ผมเห็นเงาของมือซีดๆ กำลังค่อยๆโผล่ออกมาจากใต้ที่นั่งของผม มือที่ซีด และมีรอยเหี่ยวย่นนั้น กำลังค่อยๆคลานขึ้นมาจับข้อเท้าของผม ผมพยายามดิ้นรนสุดชีวิต แต่ก็ไม่เป็นผล เงาของมือคู่นั้น จับข้อเท้าผมไว้แน่นมาก ผมหันไปมองหน้าเพื่อนๆ ทุกคนก็อยู่ในอาการหวาดกลัว ไม่ต่างจากผม นนกำลังตัวสั่นเท้าอยู่ข้างๆ จอยร้องไห้ด้วยความหวาดกลัว ส่วนแก๊ปก็ทำหน้าเหมือนเห็นอะไรบางอย่างที่น่ากลัวมาก ที่ปลายตู้รถไฟ ทันใดนั้นเอง ก็มีเสียงแหลมสูงกรีดร้อง ดังมาจากด้านหน้าของตู้รถไฟ เสียงนั้น ทำให้เราทุกคนสะดุ้งสุดตัว ผมรีบหันไปมองตามเสียง และสิ่งที่ผมเห็น ก็คือเงาของร่างหญิงสาว ที่แขวนคออยู่ที่เพดานรถไฟ ผมไม่สามารถมองเห็นใบหน้าของเธอได้ชัดเจน แต่ก็รู้สึกได้ถึงความแค้น และความโศกเศร้าที่แผ่ออกมาจากร่างนั้น ผมหลับตาลงแน่น พยายามสวดมนต์ในใจ เพื่อให้ทุกอย่างจบลง เมื่อผมลืมตาขึ้นอีกครั้ง เงาของร่างที่แขวนคอ และเงาของมือที่จับข้อเท้าผมอยู่ ก็หายไปแล้ว ความเย็นยะเยือก ก็จางหายไปในทันที เหลือไว้เพียงความเงียบสงัดที่น่ากลัวยิ่งกว่าเดิม พวกเราหันมามองหน้ากันด้วยความหวาดกลัว และพูดอะไรไม่ออก ทุกคนต่างรู้ดีว่า สิ่งที่เราเพิ่งเจอ ไม่ใช่ความฝัน และมันก็ไม่ใช่เรื่องปกติอย่างแน่นอน พวกเราทั้งสี่คน เริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัยแล้วครับ พวกเราตัดสินใจ ที่จะย้ายไปหาที่นั่ง ในตู้โดยสารอื่น ที่อยู่ถัดไป พวกเราเก็บข้าวของ และเดินไปอย่างรวดเร็ว ทันทีที่รถไฟจอดที่สถานีเล็กๆแห่งหนึ่ง ทันทีที่พวกเราเดินออกจากตู้รถไฟตู้สุดท้ายนั้น ความเย็นยาเยือกและกลิ่นเหม็นอับก็หายไปในทันที เมื่อมาถึงตู้โดยสารที่หนึ่ง พวกเราก็พบว่ามีที่นั่งว่างพอดี พวกเรานั่งลงและพยายามสงบสติอารมณ์กัน นนท์จึงถามพนักงานตรวจเต๋าเกี่ยวกับตู้โดยสาร ตู้สุดท้ายนั้น พนักงานทำหน้าแปลกใจ และพูดว่า ตู้สุดท้ายเหรอครับ ตู้โดยสารตู้สุดท้าย ถูกปลดออกไปแล้ว ตั้งแต่สิบปีก่อน เพราะเกิดอุบัติเหตุทางรถไฟร้ายแรง มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก คำพูดของพนักงาน ทำให้พวกเราช็อกไปตามๆกัน พวกเรามองหน้ากัน และรู้สึกได้ถึงความเย็นวาบไปทั่วทั้งร่างกาย ผมจึงถามต่อว่า แล้วทำไมยังมีผู้โดยสารอยู่ในตู้นั้นล่ะครับ พนักงานคนนั้น ยิ้มเจือนๆ และเล่าให้ฟังว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่า ที่คนรถไฟรู้กันดี ว่าวิญญาณของผู้โดยสาร ที่เสียชีวิตในอุบัติเหตุครั้งนั้น ยังคงวนเวียนอยู่บนรถไฟ และจะปรากฏตัวในตู้รถไฟตู้สุดท้ายที่ปลดออกไปแล้ว เรื่องราวของอุบัติเหตุครั้งนั้นเล่าว่า รถไฟขบวนนั้น ได้วิ่งตกรางในขณะที่กำลังมุ่งหน้าสู่เชียงใหม่ ผู้โดยสารที่อยู่ในตู้สุดท้าย ส่วนใหญ่เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ บางคน ร่างถูกบดขยี้จนจำไม่ได้ และบางคนก็หายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอย ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ก็ไม่มีใครกล้าขึ้นรถไฟตู้สุดท้ายอีกเลย เพราะจะมีคนเจอเหตุการณ์แปลกๆ เหมือนที่พวกเราเพิ่งเจอ เรื่องที่พนักงานเล่าทำให้พวกเรากลัวจนตัวสั่นไปหมด พวกเราตัดสินใจที่จะไม่เดินทางต่อแล้ว พอถึงสถานีถัดไป พวกเราก็รีบลงจากรถไฟ และหาทางกลับบ้านทันที หลังจากวันนั้นพวกเราก็ไม่กล้าขึ้นรถไฟไปไหนอีกเลย โดยเฉพาะการเดินทางในตอนกลางคืน เรื่องราวที่เกิดขึ้นทำให้ผมตระหนักได้ว่า เรื่องลี้ลับไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องเล่าที่น่ากลัว แต่บางครั้งมันก็สามารถเกิดขึ้นกับตัวเราได้จริงๆ และนี่ก็คือเรื่องราวที่ผมอยากจะนำมาแบ่งปัน หวังว่าเรื่องราวของผมจะทำให้คุณได้ข้อคิด และระมัดระวังในการเดินทางมากขึ้น ขอบคุณครับ